สภาพอากาศในกรุงเทพมหานครช่วงนี้ถือว่ากำลังเย็นสบาย แต่สิ่งหนึ่งเนี่ยที่เราจำเป็นจะต้องเฝ้าระวัง แล้วก็คอยติดตามกันแบบใกล้ชิดก็คือเรื่องของค่าฝุ่น
ค่ะ
นะฮะเราจะไปพูดคุยกับท่านอธิบดีกรมควบคุมมลพิษนะครับท่านปิ่นศักดิ์สุรัสวดีในช่วงเวลานี้นะครับ
ครับก็อย่างที่ทางกรมควบคุมมลพิษและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยครับได้แจ้งเตือนประชาชนมาสักระยะหนึ่งแล้วว่าในช่วงหน้าหนาวเนี่ยครับมีมีโอกาสที่จะมีความเสี่ยงที่
ค่ะ
PM สองจุดห้า เนี่ยมันจะเกินค่ามาตรฐาน
ค่ะ
นะครับเนื่องจากปัจจัยทางสภาพอุตุนิยมวิทยาด้วยที่มันเหมือนมีฝามาครอบกรุงเทพมหานครแล้วก็เมืองต่างๆนะฮะทำให้ฝุ่นที่ปกติเท่าเดิมเนี่ยมันไม่สามารถที่จะออกไปข้างนอกได้หรือมันจะเกิดสะสมตัวง่ายขึ้นจากการพยากรณ์ของกรมควบคุมมลพิษค่า
อืม อ๋อ
PM สองจุดห้า อาจจะเกินค่ามาตรฐานจนถึงระดับที่อาจจะต้องเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพที่เราต้องช่วยกันเฝ้าระวัง
ครับในช่วงวันไหนนะฮะท่านอธิบดีฮะ
ครับก็ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สามอะครับมันจะทำให้ไอ้คุณคุณภาพอากาศเนี่ยมันก็จะสะสมจนแย่เกินมาตรฐานได้ครับ